ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ เราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่าน เพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ทำให้ลูกมีชัยชนะเหนือสิ่งล่อลวง เหนือปัญหาที่เข้ามา เหมือนในเศคาริยาบทที่ 4 ข้อ 6 ได้บอกว่า ไม่ใช่ด้วยกำลัง ไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพ แต่ด้วยวิญญาณของเรา ขอบคุณพระวิญญาณที่ทรงเปิดเผย ให้ลูกได้เห็นสิ่งที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระบิดา ขอบคุณพระเจ้าที่ได้เห็นการงานของพระวิญญาณที่ได้กระทำกิจในชีวิตของลูก ขอทรงเปิดดวงตาให้ลูกได้เห็น ได้รู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์ให้มากยิ่งขึ้น ลูกขอพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกๆวัน ให้ลูกได้เดินอยู่ในการครอบครอง ให้ลูกได้เห็นถึงชัยชนะและพระสิริที่เพิ่มมากขึ้น อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการอธิษฐานเผื่อในเรื่องใดเป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1